โอเคครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Non Nikhom tv นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีอัดคลิปลงบน iPhone นะ ไม่ใช่มาสอนดิสอนดาวน์โหลดแอปที่มันช่วยอัดคลิปลงบน iPhone นะครับ โอเค ขั้นแรกให้เราเข้าไปที่ Safari ก่อนนะครับ โอเค เราเข้าไปที่ Google ให้ search คำว่า เดี๋ยวแป๊บนะฮะ กด search โอเค แป๊บนึงนะมันค้างขออภัยด้วยนะครับ โอเค ให้เข้าคำว่า iOS พิมพ์ตามผมนะฮะ E M U S กด search เข้าไปเลยครับ แล้วก็กดเข้าไปในเว็บแรกเลยนะครับ โอเค มันจะขึ้นหน้านี้ให้เรานะให้เรากดดาวน์โหลด ตรงคำว่า download on your ไอ ดี ไอ ดี อะไรสักอย่างนะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษขออภัยด้วยนะครับ กดดาวน์โหลดกันไปเลย แล้วรอสักแป๊บนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันอาจจะนานนิดนึง ถ้าใครเน็ตไวก็จะแป๊บเดียวนะครับ โอเค โอเคครับ เราก็มาถึงหน้าดาวน์โหลดมันแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะโหลดได้นะ <coughs> ขออภัยครับ เสียงแหบ ก็กดดาวน์โหลดติดตั้งตรงนี้เลยฮะ ให้กดรหัส iPhone ไป โอเค แล้วมันจะให้เรากดติดตั้งอีกรอบ แล้วก็กดตามมันไปนะครับ กดติดตั้ง โอเค แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะฮะ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดแอป สีที่เป็นไอคอนตัว A สีแดงมาให้เรานะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลย โอเคครับผม รอสักแป๊บนะครับ โอเคมาแล้ว ให้เรา มันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนเจอ รูปไอคอนทีวีสีชมพูนะฮะ ไม่รู้เป็นทีวีหรือเปล่า ผมมองเป็นทีวีนะ กดเข้าไปเลย โอเค แล้วมันจะให้เรากดติดตั้งตรงเนี้ย บนขวามือครับ ให้เราก็กดติดตั้ง แต่ผมติดตั้งไปแล้วไง ให้กดติดตั้งไปเลยนะครับ พอใครติดตั้งแล้วมันก็จะเป็น แอปที่ชื่อว่า AirShow AirShow หรือ AirShow อะไรก็ช่างมันนะ มันจะขึ้นนะ บนหน้าจอของเรา ถ้าเราเพิ่งโหลดมา มันจะยังเข้าไม่ได้นะ มันจะติด ติดเขาเรียกติดอะไรของ iPhone เครื่องของเรา มันยัง ไม่รับรองนะ ให้เราไปกดรับรองมันก่อน ให้เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ให้เข้าไปที่คำว่าทั่วไปนะครับ เราก็เลื่อนลงมา ให้เข้าไปที่ตัวจัดการโปรไฟล์และอุปกรณ์นะครับ เนี่ยมันจะมีแอปส่วนองค์กรนะ เข้าไปนะครับ โอเค ถ้าใครไม่ยืนยันมันจะมีตัวอักษรอังกฤษยาวๆให้เรากด ยืนยันไปได้เลยครับ ของผมมันยืนยันไปแล้วนะครับ จะมีขึ้นคำว่าลบแอป โอเค สมมติเรากดยืนยันไปแล้วนะครับ แล้วก็ เข้าแอปได้เลยนะครับ ก็เข้าไป เราก็สามารถอัดคลิปได้เลยนะครับ ก็ คลิปของผมก็จบแล้วขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าถูกใจก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับ โอเคไปแล้วครับ บ๊ายบาย